Study the following demonstrations, procedures, and signs. โปรดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตัก ห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน Do not place them on your lap, in the aisle, or at the emergency exit.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้หนีเที่ยวอีกแล้ว จะกลับไทยกับคุณแม่ครับ ไปหาคุณยายกัน เราจะไปประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่แหละ ตอนนี้เรากำลังจากการบินไทยไปกรุงเทพนะครับ อาหารก็โอเคนะ อาหารไทย สบายๆกะเพรา วันนี้เหมือนจะ land ที่กรุงเทพแล้ว ยังมีเมฆเยอะอยู่ แต่ก็ถึงกรุงเทพแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวขามาเราค่อยถ่ายมาแต่แบบเออขามามาตอนค่ำ
เช้า
เออเช้าเราไม่ได้ถ่าย
มันขาออกแล้วแหละเออขาออก
วันนี้เราพักกันที่ฮิลตันโรงแรมข้างๆไอคอนสยาม เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะบินต่ออาจากสุวรรณภูมิเอ้ยไม่ใช่สุวรรณภูมิสิเรามาจากสุวรรณภูมิโหใช้เวลานานมากรถติดนานมากอ่าเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีบินไปอ่าชัยภูมิเอ้ยไม่ใช่ชัยภูมิขอนแก่นพรุ่งนี้ เราก็เลยมาพักแถวฝั่งย่านฝั่งธนมากกว่าแล้วว่ามันใกล้จากอ่าดอนเมือง ที่จริงอ่ะเราว่าจะไปอยู่ใกล้ๆดอนเมือง แต่ว่าเราอยากมาช้อปปิ้งนิดนึงทำธุระแถวนี้นิดนึง แล้วตอนนี้ก็เช้าแล้วแป๊บเดียวเอง เพราะว่าเมื่อคืนแบบว่าหิวทานข้าวแล้วก็นอนเข้านอนกันเลย <laughs> ตื่นเช้ามาอีกทีก็สว่างแล้ว ไอคอนสยามสวยมากฝั่งเนี้ยเราชอบเพราะว่าอากาศดี แล้วก็ลมเดียลมแม่น้ำเจ้าพระยาดีมาก ทุกคนเห็นเลยว่าวิวสวยมากจากไอคอนสยามฮิลตันอ่ะ โชคดีที่เราเลือกฝั่งแม่น้ำได้ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเลือกไม่ได้ พอดีเราใช้ voucher ที่มีอ่าของฮิลตันอ่ะที่เราได้ช่วงโควิดมันก็เลยที่เราเคย book ไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้พักที่นี่หนึ่งคืน เราก็เลยใช้ไปเลย เพราะว่าเราก็สะดวกสบายมาที่นี่ก็ไม่ไกลมากจากดอนเมืองด้วย เพราะว่านั่งจากดอนเมืองเอ้ยจากที่นี่ไปดอนเมืองก็ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณยี่สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปกินข้าวต่อเพราะว่าเราจะมีบินตอนตอนบ่าย เอ้ยตอนเย็น เราก็เลยออกมา นั่งชมวิว ตอนนี้เรากำลังจะไปวังหลังนะ ถ้าจำได้นะ เพราะวิดีโอเนี่ยถ่ายมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อมานาน ก็เลย อืม จำไม่ค่อยได้ส่วนมากว่าไปไหนบ้าง แต่จำได้ว่าไปวังหลัง ไปกับเพื่อนคนหนึ่ง เพราะว่าเราไปเจอกันที่กรุงเทพพอดี แล้วก็เพื่อน แบบ หยุดพอดีหรืออะไรนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว ก็เลยชวนกันไปดู เพราะเราไม่ได้เจอกันนานมาก แต่เราชอบเราไม่นี่นี่คือครั้งแรกที่เคยนั่งแบบ เรือข้ามฟากจากฝั่งไอคอนไปแบบ คือนั่งในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วเราชอบมาก เป็น experience ที่ดีมากๆ ถ้าอ่าใครแบบอยากเป็นนักท่องเที่ยวแล้วไม่เคยเที่ยวอย่างเงี้ยแนะนำเลย มีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะมากมาย อันนี้จะเป็นฝั่งวังหลัง มันจะเป็นวัด อ่า ถ้าเดินทะลุซอยเข้ามานะ ถามเขาแถวนั้นก็ได้ว่ามันจะมีวัดที่อยู่ริมแม่น้ำอะ อันเนี้ย คือเรา อ่า ไม่เคยรู้เลยว่าวัดเนี้ยมี อ่า มีอยู่
ไม่อยากได้เงิน
อันนี้น่าจะไม่ใช่วัดที่เราอยู่เมื่อกี้ อันนี้จะเป็นวัดพระแก้วแล้วที่เราไปกับเพื่อน แล้วก็ ตอนเย็น มานั่ง เอ้ย มาดูวิวนิดนึงก่อนจะไปขึ้นเครื่อง เอ๊ะ เรา เราขึ้นเครื่องตอนเย็น พรุ่ง พรุ่งนี้ น่าจะพรุ่งนี้อ่ะ ใช่ เราอยู่วันหนึ่ง <laughs> ที่บอกไปว่าจำไม่ได้แล้วว่า อ่า นอนกี่คืนที่นี่ แล้วก็มัน มันแบบวิดีโอที่ค้างในโทรศัพท์ไว้นานแล้ว เออ จริงๆด้วย เรามากิน breakfast ตอนเช้า เพราะว่าเรามีบินเช้าจริงๆ แต่ว่าเราอยู่ประมาณสองวันที่กรุงเทพ breakfast ที่ Hilton ดีมาก ตอนนี้ก็มาดอนเมืองละ ดูดิ <laughs> กำลังจะบินไปหาคุณยายแล้ว
ประตูออกหมายเลขห้าสิบเอ็ด ประตูออกหมายเลขห้าสิบเอ็ดโดยด่วนแอร์เอเชียขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่ามาขอนแก่นจากกรุงเทพใช้เวลา ไม่ถึงชั่วโมง นักบินบินเร็วมาก pilot บินเร็วมาก ปกติมันก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงก็แล้วแต่สายการบินเนาะ เรานั่งแอร์เอเชียมาลงที่ขอนแก่น ห้าสิบห้านาที
ไม่น่าหรอกกินได้
วันนี้คุณยายบอกว่าคุณยายให้คนมีคนไปขึ้นมะพร้าว ให้ แต่มะพร้าวเหมือนอันนี้มันจะเสียแล้วอะ ก็เลยทานไม่ได้ แต่คุณยายบอกว่ามียอดมะพร้าว เดี๋ยวคุณยายจะแกงยอดมะพร้าวให้ทาน อันนี้เราอยู่ขอนแก่นนะ ไอเนี่ยเป็นงานวัดที่แบบว่าเราไปทานข้าวแล้วก็ เจองานวัดพอดีเขามีงานวัดหรืองานอะไรสักอย่างอะ เราก็เลยแวะเข้าไป เราไปยิงไอ้ตัวเนี้ย แต่เขาไม่ได้ จริงๆเราชอบนะงานวัด แต่เราเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวงานวัดมาก ยิ่งงานหมอลำนะ เรามีเลือดอีสานเต็มตัวเลย เราชอบหมอลำมาก ไปดูกับคุณยาย อ่า ประมาณครั้งสองครั้ง แต่ว่าเราชอบมาก นี่เราก็ อ่า จะยิงไอ้ตัว Jetstar แต่ก็ยิงไม่ได้ เดี๋ยวคอยดูนะว่าจะได้อะไร เอ้ย ก็บอกไปแล้วนี่เมื่อกี้ว่าไม่ได้อะไร แต่เขาจะให้อะไรบางอย่าง ถ้าเราไม่ได้ แต่ก็ดี ก็สนุกดี เป็นแบบประสบการณ์ที่เราชอบ อ่า ถ้าใครเคยไปตอนเด็กๆ น่าจะชอบแบบว่าระลึกถึงความหลังสมัยเด็กๆ ว่าเคยไปงานวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่สนุกนะทุกคนที่แบบอยู่แถวกรุงเทพอะ เราแนะนำเลยถ้าไม่เคยไปนะ หางานวัดใกล้ๆกรุงเทพอะ ราชบุรีหรือนครปฐมอย่างเงี้ยเขาจะมีงานวัดบ่อยๆ
ถ้าเป็นเด็กๆอะแต่ก่อนอะอยากนั่งแต่ตอนนี้ไม่นั่งแล้ว
ทุกคนติดลมไปนานมาก แล้วก็อยู่นาน อยู่วัดนานมากจนแบบว่าลืมเวลา เราก็เลยว่า อ่ะ งั้นนอนที่ขอนแก่นก็ได้ วันนี้เรานอนที่โรงแรมชื่ออะไรวะ ลืมแล้วอะ โรงแรมใกล้ๆนี่แหละ เซ็นทรัลขอนแก่นนั่นแหละ สบายมาก แล้วก็ห้องใหญ่มาก แล้วก็มี breakfast ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราชอบมากๆ เพราะว่าเราไปกันหลายคน น่า ช่วงนี้น่าจะไปกันประมาณ โอ้โห หกเจ็ดคนเลยมั้ง แต่โรงแรมก็โอเค เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงแบบเทศกาลแบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย อ่า ไม่ค่อยแพงมากมาย ชื่อจำชื่อโรงแรมไม่ได้แล้วอะ โรงแรมอันเนี้ย ถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกด้วยละกัน ลืมแล้วว่าชื่ออะไร แต่ไม่แพงเลย <laughs> เราเห็นคุณยายไหม คุณยายนั่งรออยู่ตรงนู้น เราโบกมือนิดนึง <laughs> แถวขอนแก่นนะทุกคนมีที่เที่ยวเยอะมากมาย เรามาวัด วัดอันเนี้ยเราวัดทุ่งเศรษฐี ถ้าใครๆเคยมา น่าจะชื่อทุ่งเศรษฐีนี่แหละ ตอนแรกนะ นี่ นี่วัดอันเนี้ยเราเคยไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ทุกครั้งนะ ไม่เคยไปวัดไหนเลยที่แบบว่าเข้าไปแล้ว แล้วจำไม่ จำทางไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ เราเคยมาวัดนี้ใช่ไหม เราแบบไปหลายรอบแล้วก็แบบว่าลืมว่าทางเข้าเขาจะเปลี่ยนตลอด ตอนนี้ยิ่งทำดี แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง ก็ร้านอาหารก็อร่อยนะ อยู่หน้าวัดเลย อร่อยเป็นเหมือนคาเฟ่อะ เราไปประมาณ สองสาม รอบแล้วเหมือนกัน ทุกครั้งก็จะไป อ่า รอบเมื่อกี้ก็จะไป อันนี้น่าจะกลับมาที่ชัยภูมิแล้ว เหมือนจะมาบ้านญาติคุณยายหรืออะไรเงี้ย พาคุณยายมาทำธุระนิดนึง ก็เลยแบบว่านั่งรอคุณยายนานไปหน่อย ก็เลยมาถ่ายวิวให้ดู บ้านที่ชัยภูมิอะ ตอนหน้าฝนน่าจะเขียวมากๆ เพราะว่าบ้านคุณยายจะอยู่บนแบบแถบบนเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเขียวมากๆ ถ้าใครมาช่วงหน้าฝนนะ สวย สบาย เย็นไม่ร้อน อาจจะมีเมฆนิดหน่อย แต่ก็ไม่ร้อนเลย ไม่รู้วันไหนแล้ว แต่ว่าเรามาอยู่ที่น้ำผุดทับลาวนะทุกคน น้ำผุดทับลาวเป็นน้ำผุดธรรมชาติที่ผุดขึ้นมาจากแบบตอน้ำอ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบฝั่งตอน้ำแล้วก็จะมีปลา มีอะไรเงี้ย เขาไม่ให้เล่นนะ ฝั่งนี้เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่แบบอ่าลงไปหน่อยแล้วจะเล่นได้เด็กๆเยอะมาก ทุกหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย จะมีเด็กๆมาเล่นที่นี่สนุกมากทุกคน มันจะแอบน่ากลัวนิดนึงนะ แต่เพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นตอน้ำเขาไม่ให้ลงกันแล้ว เพราะว่ามันแบบมันเล่นไม่ได้อะ แต่ว่าจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เด็กๆเล่นน่าจะไม่น่ากลัวหน่อย <laughs> ฝั่งฝั่งตอน้ำมันเนี่ยจะแอบน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าเขาไม่ให้ลงหรอก เขาก็อ้อมแบบรั้วไว้ไม่ให้ไม่ให้ลงอะไรเงี้ย แล้วก็มาลงอีกฝั่งหนึ่ง ทุกคนแต่แถวเนี้ยอาหารอร่อย ส้มตำอร่อย ถ้าใครมาฝั่งนี้นะ มันจะอยู่แถวแถวชุมแพหน่อย ถ้าทุกคนแบบ search ใน map มาเนี่ย หลังน้ำผุดทับลาวนะ ถ้าทุกคนอ่าอยากไปมันจะมีวัดด้วยที่แบบเราขึ้นไปไหว้พญานาคอะไรอย่างเงี้ยได้ อันนี้จะเป็นน้ำผุดอีกอันหนึ่ง แต่อันนี้ลืมชื่อไปแล้วว่าชื่ออะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะหาให้แล้วกันถ้าใครอยากมานะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผุดอีกที่หนึ่งที่แบบไม่พลุกพล่านมาก จะเป็นเหมือนสระน้ำมากกว่า มากกว่าที่จะเป็นน้ำผุดนะทุกคนแล้วเราก็ก่อนกลับจะกลับบ้านคุณยายแวะมาหาญาตินิดนึง อันนี้จะเป็นโฮมสเตย์ของญาติเรานะ ญาติแบบคุณฝั่งคุณยายอะ ถ้าใครมาเดี๋ยวจะเอ่อปักหมุดไว้ว่าอยากอยู่ที่ไหน ใครสนใจนะ มันเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ก็ไม่เล็กมากหรอก แต่มีปลาเยอะมาก แล้วก็จะมีร้านอาหารที่นั่นด้วย มีคาเฟ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากมาพักแถวๆชัยภูมิ อ่า ขอนแก่น ชุมแพอย่างเงี้ย มันจะอยู่แบบ อ่า อะไรเขาเรียกว่าตีนเขาเลยอะอ่า แล้วก็จะจะได้วิวแบบทุ่งนาภูเขาอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้า เราว่านะช่วงหน้าหนาวหรือว่าปลายปลายปีอะจะดีที่สุดเลย แล้วก็มันจะเขียวไปหมดเลย แล้วมันก็ชอบมาก ทุกคนมาทีไรก็แบบดีอะ มันจะมีเขาแบบมันจะมีแบบเต็นท์แบบอ่าโฮมสเตย์แบบเป็นเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ยไอตัวเนี้ยตัว unit เนี้ยที่เป็นแบบเป็นเป็นเป็นห้องห้องไว้เลยว่าให้อยู่ มันจะเป็นแบบเหมือนฟาร์มสเตย์หน่อยโฮมสเตย์หน่อย ถ้าใครๆชอบแบบว่าสไตล์แบบนี้นะ เดี๋ยวลงปักหมุดไว้ใน description แล้วกัน เผื่อใครอยากมาอยากแวะมา มาอุดหนุนฝั่งอ่า business ของอ่าฝั่งคุณยาย ฝั่งญาติคุณยาย
เออขายอยู่เขาเปิดเสร็จแล้ว
นี่นะ ชื่อบ้านสวนอำเภอสินชัยฟาร์มสเตย์ ก็เป็นฟาร์ม <laughs> ฟาร์มสเตย์ที่บอกว่าคล้ายๆโฮมสเตย์นั่นแหละ แต่เป็นฟาร์มสเตย์มากกว่า ก่อนจะกลับบ้านเรามาแวะอ่าไหว้อ่าไม่เขาไม่ใช่หลวงพ่อสิ เขาเป็นเหมือนอ่าเหมือนคนที่เจอเมืองนี้ ตัดภาพ ตัดภาพ <laughs> ตัดภาพไปแค่อาทิตย์เดียวเราก็กลับมากรุงเทพแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มา Bearhouse มีหลายอย่างมาก คนจะ งงนิดนึงว่าเราไปไหนกันบ้าง อันนี้จะเป็นแบบหลายๆอย่างในหนึ่ง หนึ่ง vlog เลย เราไปหลายที่มาก เพราะว่ากรุงเทพมีอะไรให้ทำเยอะมาก เราไปเซ็นทรัลเวิลด์ไป The Embassy ไปเจอเพื่อนบ้าง ไปทำธุระบ้าง ไปซื้อของบ้าง เราชอบมาเดินเที่ยวนิดนึง ก็บางวันก็จะมาเดินเที่ยวเฉยๆ จริงๆ มาเดินดู มาเดิน explore ว่ามี exhibition อันนี้น่าจะอยู่แถวๆสยามแล้ว อันนี้จะอยู่ Freak Store มั้ง แล้วเนี่ยเห็นไหมวาร์ปมาแล้ว วาร์ปไปหลายที่มาก เราชอบ เราเป็นคนที่แบบว่าชอบไปเที่ยวหลายที่ก็เลยเป็น snippet ที่พาไปเที่ยวหลายๆที่ อันนี้กลับมาเหมือนจะกลับมาไอคอนสยามแล้ว แล้วก็อันเนี้ยจริงๆมาเจอเพื่อนจริงๆด้วย อันเนี้ยมาเจอเพื่อนมา มานั่งคุยกัน โอ้โห คุยกันเป็นแบบชั่วโมงเลยอะ แล้วก็นานมากจนแบบห้างจะปิดแล้วอะ คิดดูดิทุกคน เราก็กำลังจะกลับแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเทศกาลตอนนั้น ก็เลยจะมีไฟ ก็นั่งเรือ เหมือนนั่งเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเหมือนวันสุดท้ายแล้วเราก็กลับ